สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสแลนให้น้องนะคะ ด้วยงบหลักร้อยนะคะ ที่มีก็จะมีขาตั้งนี่คือเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่แบบที่เขาปักเป็นแบบไม่ใช่เต็มต้นค่ะ แบบเป็นเชือกเชือกผ่าแบบไม้ไผ่ผ่าค่ะ จะมัดละหนึ่งร้อย มัดหนึ่งก็ได้ประมาณสิบห้า สิบห้า เส้นนะคะ ความสูงประมาณความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ เป็นไม้ไผ่ที่เป็นขาปักตรงนี้นะ แล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี นะคะ ขนาดสี่หน ซื้อมาสามเส้นนะคะ แต่เส้นที่อยู่ข้างบนนี่คือมันเหลือ เหลือจากที่บ้านมีอยู่แล้ว มีหน่อยนึงก็เลยไม่ได้นับรวมนะ ตรงที่ทำเป็นตรงกลางอะค่ะ ที่ตรงนี้ แต่เส้นสามเส้นโค้งๆเนี้ย เรือซื้อมาวันที่แฟนไปซื้อนะคะ แฟนเป็นคนลงไปซื้อ จะประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาท แต่เขาจะมีลวด ลวดไว้ ไว้ ไว้ดึงอะค่ะ อีกมัดหนึ่ง มัดนั้นน่าจะประมาณสามสิบบาท แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะคะ สำหรับลวด อันนี้จะเป็นท่อที่เราไว้ขั้นกลางนะคะ ขั้นกลางของโครงของเขา โครงหลังคาเขา ท่อความยาวไม่พอเลยต้องเอาไม้ไผ่มาเสริม ตัวที่ใช้ยึดส่วนมากแฟนก็จะเป็น cable tie นะคะ cable tie ยี่สิบบาท ห่อละยี่สิบบาท เอามารัดถึงสแลนกับ กับท่อ พี วี ซี มันถึงจะแน่นนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่เราเตรียมปลูกนะคะ ล้างกล่องแล้วก็ตากแดดแล้วก็แช่น้ำไว้ เตรียมเพาะปลูกนะคะ รอบนี้ลงเยอะหน่อย เพราะว่าได้รับการตอบรับดีมากเลยค่ะ ขายในหมู่บ้านนะ ตอนแรกลงแค่ยี่สิบ ยี่สิบกว่ากล่องอะค่ะ ยี่สิบสองกล่อง ตอนนี้เพิ่มมาอีกเป็นสี่สิบกว่ากล่องแล้ว ส่วนนี้คือผักขึ้นช่ายล็อตแรกจะเหลือหนึ่งกล่องนะคะ เจ้าที่ต้นเล็กๆจะเป็นล็อตสอง เป็นขึ้นช่ายที่กล่องแรกยังเหลือ เหลือไม่กี่ต้นนะคะ ก็เลยไม่ได้โพสต์ขายต่อแล้ว เอาไว้กิน ไว้กิน ไว้กินเอง ไว้ทำยำ ทำข้าวต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกรีนคอสที่ลูกค้ารอส่งพรุ่งนี้ เขาจองไว้แล้ววัน วันที่ไปส่งเขาไม่มาก็เลยต้องแบ่งไว้ให้เขา สแลนนี่เป็นหนุ่มได้สั่งจากของ Lazada นะคะ หน้ากว้าง สองเมตร ยาว สิบเมตร รวมค่าส่งแล้วจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ใช้ความ ความหนาประมาณ ห้าสิบอะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้องเขาโปร่ง โปร่งที่สุด เพราะว่าที่บ้านจะแดดแรงช่วงเที่ยงถึงบ่ายสอง ที่น้องจะชอบสลบนะ แต่นี่คือกันไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเขาสลบเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตอะค่ะ ก็เลยอยากให้น้องเขาแบบ โตให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย มาดูว่ามันเขาจะแบบ สวยกว่าเดิมเยอะไหม อันนี้เป็นเสาที่ปักไว้นะคะ แล้วก็เอาท่อ พี วี ซี เสียบลงไปในเสาได้เลย จะแน่นแน่นเลยค่ะ พอดีกันเลย ขนาดสี่หุ่นนะคะ ท่อ พี วี ซี อันนี้จะปรับปรับมุมกล้องอีกแบบนึงนะคะ แต่ถ้าหน้าฝนเดี๋ยวจะทำเป็นผ้ายางค่ะ สีใส คลุมหลังคาให้น้องเขาอีกทีหนึ่งตอนหน้าฝนแล้วค่อยมาติดให้น้องเขา ตอนนี้ออเดอร์ในหมู่บ้านนี่รอคิวแล้วค่ะตอนนี้ คนครั้งที่แล้วไม่ได้เขาก็จะจองไว้จองไว้อะค่ะ ถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีอยู่นะ เพราะว่าลูกค้าสั่งครั้งแรก เพราะตอนนี้ทำมาสองรอบแล้ว รอบนี้จะรวมเป็นรอบที่สาม ลูกค้าที่สั่งครั้งแรก ครั้งที่สองเขาก็ยังสั่ง แล้วทีนี้เขามีการแบ่งให้เพื่อนบ้านเขาด้วยนะ <laughs> แล้วเพื่อนบ้านก็บอก อ้าว หนูสั่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหนูรอรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นปากต่อปากค่ะ เพราะว่าผักเราสดจริงๆ เราเก็บขาย คือเปิดออเดอร์ที่ที่จุ๋มบอกนะ เปิดเช้าขายตอนส่งตอนเย็น หรือเปิดตอนเย็นส่งตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ คือให้ลูกค้าได้รับผักสดจริงๆ แล้วมันกรอบแล้วเขาจะติดใจ เขาก็จะกลับมาสั่งใหม่ซ้ำๆ แต่ว่านี่คือพื้นที่ของเรามีจำกัดค่ะ ก็จะทำได้แค่นี้แหละ คงคงไม่ได้เยอะไปกว่านี้แล้วแหละ แต่ก็อาจจะมีปลูกผักไทยแซมๆนะคะ พวก ผักชี ผักชีมันเพาะยาก จุ๋มเลยกะว่าจะเอาลงดินดีกว่า โรย โรยใน ในกล่องเนี่ยค่ะ เป็นลงดิน อันนี้ก็คือการตัด เพราะเราแสลนสิบเมตรนี่ใช้ไม่หมดนะคะ ก็เลยต้องตัดแล้วเก็บไว้ใช้อย่างอื่นมั่ง เหมือนสรุปค่าใช้จ่ายค่ะ เหมือนท่อสามเส้น ท่อสามเส้น แล้วก็ขดลวดที่ว่ามัดหนึ่งอ่ะ เราใช้แค่นิดเดียว ไว้วางขึง ขึงกับต้นไม้ ขึงตรงก้านของหลังคาเนี่ยค่ะ ตรงท่อ พี วี ซี กับต้นไม้ ให้เขายึดนิดเดียว อันนี้ก็คือใช้ เคเบิลไทรัดให้แน่นๆนะคะ แค่นั้นเอง ก็จะเป็นท่อ ท่อ พี วี ซี สามเส้น รวมลวดนะคะ ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท แต่ไม่แน่ใจว่าสองร้อยเท่าไหร่นะ แต่สองสามร้อยต้นๆค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ปลาย แล้วก็ไม้ไผ่ เราซื้อมามัดหนึ่งร้อยหนึ่ง ที่ไว้ปักทำเสานะคะ ไม้ไผ่ร้อยหนึ่ง แล้วก็สแลนรวมค่าส่ง ร้อยหกสิบ แล้วก็เคเบิลไทยี่สิบบาท รวมแล้วจะเป็นแค่นี้ค่ะ ยอดเท่าไหร่เอ่ย ถึงห้าร้อยไหม ประมาณห้าร้อยเนาะ ถือว่าก็ก็สมสมราคาอยู่ค่ะ ได้ความสวยงามด้วย